สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ติดตามผมทางช่องด้วยนะครับผมนะคลิปนี้ก็จะเป็น คลิปสั้นๆเหมือนกันนะฮะเป็น หลักปักไก่ต่อนะหลักปักไก่ต่อ นะครับผมนะ เป็นงานหัวไม้นะเป็นงานหัวไม้ งานเลกเกอร์นะหัวไม้ งาน handmade นะครับผม ใช้ปักไก่นะครับผมใช้ปักไก่ต่อ นะครับผมใครที่ตามหาอยู่นะครับผมเป็น หลัก ปักไก่ต่อนะครับก็ มีแล้วนะครับพร้อมส่งนะครับมีของพร้อมส่งนะ ราคาเบาๆนะครับผม นะหลักก็ยาวอยู่นะครับผม นะ ยาวนะครับหลักประมาณน่าจะประมาณ 11-12 นิ้วได้นะครับพร้อมหัวเลยนะครับผมนะความยาว โอเคนะครับใครที่ชอบก็ทักมาได้เลยนะ นี่ก็จะเป็นหลักสเตนเลสนะครับผม นะ เป็นหลักสเตนเลสนะครับผม งานสวยนะงานลายไม้นะครับผม หัวไม้นะครับผมงานเลกเกอร์นะ สวยๆนะครับผมใครที่ชอบอยากได้ก็ทักมาแล้วกันนะครับทางไลน์ผมนะครับผม เบอร์โทรเดี๋ยวผมทิ้งไว้นะครับใต้คลิปนะครับผม อันละ150 บาทนะครับผมอันละ150 บาทนะ ถ้าเอาเยอะก็ราคาลดให้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมลากันตรงนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ